เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ ผมไม่มีความเห็นด้วยเลยนะครับในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมารับฟังความคิดเห็นของนักศึกษา เพราะว่าการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ มันอาจจะเป็นแค่การถ่วงเวลาการซื้อเวลาและสิ้นเปลืองงบประมาณก็ได้เพราะข้อเรียกร้องของนักศึกษานั้นชัดเจนตรงไปตรงมาและเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ว่านี่คือข้อเรียกร้องของประชาชนไม่ใช่แค่ข้อเรียกร้องของนักเรียนนักศึกษาเท่านั้นนะครับ ผมอยากจะชวนสภาแห่งนี้นะครับตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาจะต้องออกมาเสี่ยงภัยด้วย ในขณะที่ออกมาที่ถนนเนี่ยนะครับเขาเสี่ยงอย่างน้อย3อย่างเขาเสี่ยงความไม่ปลอดภัยทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นการถูกทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทรัพย์สิน พวกเขาเสี่ยงภัยนะครับ จะต้องถูกดำเนินคดีจากกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม พวกเขาจะต้องถูก ความเกลียดชังของฝ่ายขวาจัด ที่คิดแต่ว่าความเห็นต่างนั้นเป็นการบ่อนทำลายเป็นความชังชาติและหาเรื่องที่จะด้อยค่าพวกเขาและอาจจะนำพาไปสู่โศกนาฏกรรมแบบ6ตุลา ความเสี่ยง3อย่างนี้ทำไมคนที่ควรจะมีอนาคตที่ดีในประเทศนี้คนที่จะอยู่อย่างมีพลังมีความสร้างสรรค์ ทำไมคนหนุ่มสาวพวกนี้ต้องออกมาเสี่ยงภัยเพราะพวกเขาทนไม่ไหวแล้วครับเพราะอนาคตของประเทศนี้ถูกพรากไปจากพวกเขาเรียบร้อยแล้ว และกลไกของสภาในตอนนี้นะครับ องค์กรที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญ 60 ทั้งหมดไม่มีความหวังในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้กับพวกเขาแล้ว มองมาที่คณะ รัฐบาลตอนนี้ ในวันที่ประเทศเดือดร้อนขนาดนี้ยังจัดคณะรัฐมนตรีไม่เสร็จ มันหมายความว่าอะไรครับ มองมาที่องค์กรอิสระตอนนี้เลือกตั้งซ่อมลำปาง มีปัญหามากขนาดนี้กกต.จะเป็นที่พึ่งของการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์เที่ยงธรรมได้จริงๆเหรอ มองไปที่ปปช.ตอนนี้ปปช.จะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และอิสระจริงๆหรือเปล่า ในเมื่อคนที่น่ากังขาที่สุดในสังคมขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคของรัฐบาล มองไปที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านลองไปฟังผู้ชุมนุมครับว่าพวกเขาพูดถึงศาลรัฐธรรมนูญว่าอะไร ความหวังขององค์กรทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญ 60 หมดไปแล้วครับการตั้งกรรมาธิการวิสามัญไม่ได้ช่วยอะไรเลย เป็นแค่การซื้อเวลา และเอาพวกเขามาคุยในที่ที่พวกเขาไม่คุ้นเคยท่านนายกจะต้องไปพบเขาที่ถนนแล้วฟังข้อเรียกร้องและสัมผัสถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเอง ท่านประธานครับนอกจาก กลไกที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญ 60 ไม่สามารถยึดโยงและตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้แล้ว ความไม่จริงใจของรัฐบาลเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่ข้อเรียกร้องพวกนี้นำพาไปสู่ถึงการยุบสภา เพราะเขาไม่เชื่อใจแล้วครับว่ารัฐบาลจริงใจกับเขา ถ้าจริงใจจะรับฟังทำไมทัตเทพเรืองประภัยกิจถูกดำเนินคดี ถ้าจริงใจจะรับฟังทำไมจุฑาทิพย์สิริขันธ์ถูกดำเนินคดี ผมอีกหลายรายชื่อนะครับ ภานุพงษ์ จาดนอด ณัฐชน พยัคฆ์พันธ์ ผู้ใช้ทวิตเตอร์นามว่านิรนามเด็กหนุ่มวัย 20 ปี คุณปิยรัตน์จงเทพ คุณพลิตและคุณธนวัฒน์ ถ้าจริงใจจะรับฟัง ทำไมคนพวกนี้โดนคดี ขาหนึ่งทำเป็นรับฟัง อยากจะตั้งกรรมาธิการวิสามัญ อีกขาหนึ่ง เอาเจ้าหน้าที่รัฐ เอากฎหมายคุกคามประชาชน เอาความกลัวยัดใส่ เอาคดียัดใส่ ท่านประธานครับ ผมจินตนาการไม่ออก ว่าถ้าผมตอนอายุ 18 ผมต้องต่อสู้กับอำนาจรัฐแบบนี้ ผมจะมีความกล้าหาญ แบบเดียวกับที่พวกเขาแสดงออกตอนนี้หรือไม่ แต่สิ่งนี้ชัดเจนแล้วครับ รัฐบาลไม่มีความจริงใจจะแก้ไขปัญหานี้ ความเดือดร้อนของพวกเขา ไม่ทันการแล้วที่เราจะตั้งกรรมาธิการวิสามัญยืดเยื้อยาวนานซื้อเวลา แต่ความเรียกร้องของเขานั้นผูกอยู่กับเงื่อนไขว่าพวกเขาตกงานแล้ว เรียนจบออกมาตกงานแล้ว พ่อแม่ของพวกเขาถูกออกจากงานเรียบร้อยแล้ว เขาทนเห็นอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ที่มีคนฆ่าตัวตายเพราะพิษเศรษฐกิจไม่ไหวแล้ว เขาถูกตบหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีก จากการพิจารณางบประมาณของรัฐบาล ที่ไม่ยึดโยงกับความต้องการและความเดือดร้อนของพวกเขาไม่ไหวแล้ว พวกเขาทนเห็นเหตุการณ์แบบที่ระยองเกิดขึ้นไม่ได้แล้ว พวกเขาทนเห็นการซื้อเครื่องบินของกองทัพอีกไม่ได้แล้วท่านประธาน นี่เรากำลังพูดถึงกลุ่มคนที่กำลังโกรธเกรี้ยว ต่อความอยุติธรรม เรากำลังพูดถึงกลุ่มคนที่ทนไม่ไหวเพราะอนาคตของพวกเขากำลังถูกพรากไป พวกเราคุยในห้องแอร์แบบนี้สบายๆนะครับ เงินเดือนเราเข้าเต็มนะครับ แต่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศกำลังออกมา และถนนคือที่ที่พวกเขาแสดงความโกรธเกรี้ยวได้ ไม่ใช่กรรมาธิการวิสามัญ ท่านประธานครับ สิ่งที่พวกเราต้อง ทำในฐานะของผู้แทนราษฎร ไม่ใช่จัดพิธีกรรมรับฟังความคิดเห็น แต่เราต้องปกป้องสิทธิของพวกเขา เราต้องปกป้อง และตะกี้ผม อาจจะขอ เห็นแย้งนะครับ ว่าจริงๆแล้วสภาแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่ที่ถูกต้องในการที่พวกเขาจะแสดงความเห็นนะครับ พวกเขาสามารถชุมนุมได้ นี่คือสิทธิตามรัฐธรรมนูญ นี่คือสิทธิของคนที่ต้องการแสดงออก ต้องการรวมตัวกัน และการชุมนุมอย่างสร้างสรรค์เป็นไปได้ ไอ้การที่คอยจะมีสื่อมาบอกว่ามีคนชักใยอยู่อย่างโน้นอย่างนี้ นี่คือการดูถูกประชาชน ถ้าคุณยังไม่เชื่อว่าคนมีเจตจำนง ที่เป็นเสรีชน ถ้ารัฐยังไม่เชื่อ ว่าคนสามารถออกมาชุมนุมได้โดยเจตจำนงของตัวเอง แต่มีคนชักใยอยู่ แบบนี้เราจะมีความจริงใจในการเจรจาได้ยังไง ในเมื่อเออาก็บอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง มีคนอยู่เบื้องหลัง นี่คือการดูถูกประชาชน และยังปล่อยให้สื่อ เหล่านี้นะครับ ยังเสี่ยมทำให้ประชาชนในสังคมนั้นเกลียดชังผู้ชุมนุมด้วย ท่านประธานครับนี่คือบทบาทของพวกเรา สภาผู้แทนราษฎรนี่คือบทบาทของกรรมาธิการสามัญผมเป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน ตั้งแต่ทำงานมานะครับผมรู้ว่า สิทธิเสรีภาพและพัฒนาการทางการเมืองของประเทศนี้มันถอยหลังกลับไปมากขนาดไหนผ่านข้อร้องเรียนที่ผมได้รับ การเลือกตั้งของเรานั้นถอยหลังกลับไปโบราณมากกว่า30ปี มีประชาชนมาเรียกร้องมากมายว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นรัฐไม่เห็นหัวประชาชนเลย เพราะฉะนั้นครับทางออกเดียวนะครับ ที่สภาแห่งนี้อยากจะแนะนำนายกรัฐมนตรีนะครับ คือคุณไปหาผู้ชุมนุมไปมือเปล่านะครับ นอนให้พออารมณ์ดีๆนะครับ เพราะสิ่งที่ประชาชนจะพูดกับคุณไม่เหมือนสิ่งที่ท่านอ่านในรายงานแน่นอนขอบคุณครับ